สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมเจ้าชายชี้ชัดสำหรับวันนี้ผมขอเรียกว่าสวัสดี tonight แล้วกันนะครับ มันจบแล้วครับน้อง กรณีที่ไปยื่นฟ้องเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ ชั้น 14 แท้จริงแล้ว มันไม่มีอะไรในกอไผ่จบไปหนึ่ง กรณีต่อมาครับ ครอบงำครอบครอง ไม่มีแล้วครับ พูดสั้นๆคำเดียวว่า มันจบแล้วนะครับน้อง ถึงเวลาที่จะต้องบูมแมลงแล้วนะครับ ยิ่งขว้างแรงมันยิ่งกลับไปเร็ว Tonight Tonight <laughs> Tonight ไงฮะเข้าใจไหมครับ วันนี้ผมจะบอกให้นะครับ เล่นพรรคเล่นพวก พวกพ้องนักการเมืองชั่ว นักการเมืองเลว ผมอยากจะสะท้อนย้อนกลับไปหาพวกคุณว่านักการเมืองคนไหนที่ดี การตั้งพรรคการเมืองมันก็ต้องมีพรรคและก็ต้องมีพวก การตั้งการดำรงตำแหน่งมันก็ต้องถัวเฉลี่ยกันไป ตามพรรคนั้นๆที่มาร่วมกันจับมือเป็นฝ่ายรัฐบาล ย้อนกลับไปที่พวกคุณเรียกร้องอยู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ลุงตู่อยู่ไหม แต่คุณรู้ไหมเวลาคุณพูดแต่ละคำคิดถึงลุงตู่นะไอ้เจ้าของชื่อเขาสะดุ้งแทบตาย เขารู้ว่าเขาทำอะไรลงไป เขารู้ว่าเขาดีหรือไม่ดี เขารู้ พวกนี้แม่งโคตรเล่นพรรคเล่นพวกมึงรู้ป่ะ ต้องเป็นรุ่นเดียวกัน เพื่อนพ้องน้องพี่มัน กลุ่มก๊วนมันเท่านั้นเอง ทหารเหมือนกัน แต่แม่งคนละกลุ่มคนละก๊วนคนละรุ่นคนละอะไรต่างๆ มึงอย่าหวังเลยว่านั่งไกลๆเลย มึงแหกตาบ้าง และแดกข้าวด้วยนะ อย่าควาย อย่าควายบอกไว้ก่อน อย่าควาย มันจบแล้วไอ้น้อง ไอ้นักร้องทั้งหลายนะครับ ดังเหลือเกินนะ จากสังกัดบ้านป่ารอยแตก กูจะได้รู้ว่างานนี้ มึงอ่ะจะอยู่ตรงไหน ในมุ้งสายบัว แล้วมึงจะอยู่ตรงไหนของประเทศนี้ มันจบแล้วเว้ย ไอ้น้อง